สวัสดีค่ะ ตัวนี้เป็นเขียวสยามนะคะ ที่กำลังเป็นยอดนิยมนะคะ เนี่ยค่ะ เรามาถ่ายให้เห็นชัดๆกันเลยนะคะ ภาษาบ้านๆก็จะเรียกว่าเขียวนางนวลนะคะ ถ้าเป็นทางการหน่อยจะเป็นเขียวสยาม ตัวนี้จะทนแล้งกว่านรกจักรพรรดินะคะ แล้วก็ ลักษณะก็จะคล้ายๆกับนรกจักรพรรดิแล้วก็ปากช่องหนึ่งนะคะ แต่มีความ ทนแล้ง ทนน้ำทนฝนนะคะ ทนหนาวด้วยนะคะ ตัวนี้ไม่ล้างนะคะ ไม่ล้างหนาวนะคะ ตัวนี้เจริญเติบโตง่ายเห็นไหมคะ ตัวนี้แค่ประมาณ 2 เดือนกว่าๆนะคะ สูงท่วมหลังคาบ้านเลยนะคะ นี่เป็นลูกค้านะคะ เรามาขอถ่ายกับลูกค้าที่ซื้อมาปลูกแล้วก็ได้ผลนะคะ เนี่ยค่ะกรอบมากเลยนะคะ มีขนแค่เล็กน้อยนิดเดียวแต่ไม่คันนะคะ ดูเลยเนี่ยค่ะใบใหญ่ นี่ กลุ่มเกษตรกรที่เป็นฟาร์มวัวกำลังเป็นที่นิยมชื่นชอบกันเลยนะคะ ดูลักษณะนะคะ นี่แค่ 2 เดือนเองนะคะ ซึ่งเปรียบเทียบกับตัวนรกจักรพรรดิแล้วก็ปากช่องหนึ่งนะคะ ปากช่องหนึ่งกับ นรกจักรพรรดิถ้าสูงขนาดนี้นะคะ 4-5 เมตรแบบนี้ นะคะ ก็คงจะอยู่ประมาณ 3-4 เดือน แต่นี่เพิ่ง 2 เดือนกว่าๆเองนะคะ ยังสูงขนาดนี้เลยนะคะ จะบดหรือสับก็ได้ค่ะ